ถอดหึ
ปิดคลิปเปิดคลิป
ฮะ
ไปไปเปิดคลิปไหม
ไปปิดเปิดให้มันแห้ง
มันน่าแหละนะ
เอ้ากินข้าว
อืม อืม
อืมหลงพิมพ์ก็จำเป็นเว้ย
บักกอกแก้หานี่แสบแห้งเนาะตำบักหุ่งกะแซ่บ
พวกก็ตามอีกว่ะ
อ้าว
อือ
หาเปล่า
บักกอกบักกอก
อันพ่อใหญ่อันวิรัตนั่น
เอินบักกอก
หือ
ปั๊มถิ่มไปครับต้นประกอบ
บักกอก
บ่ฮู้
บักกอกบักกอก
ข้อยรู้ว่าอั่นที่ผู้ใดที่ยายแดงบ่ฮะ
บ่
เนี่ยแดง
แดงแดงดน
แม่น
อยู่ไส
อยู่ตรงหัวโค้ง
มีต้นประกอบบ่
บ่ในต้นบักหุ่งหลายหลาย
อือฮึ
แม่แม่
ยังหลายอ่ะ
อืมเป็นตาขี่รถไปยามมื้อคืนเด็ดเอาปั๊บโลดอะ
สองสี่ห้าหน่วย
ผัดสิแซ่บเด้
ไอ้ตัวบ้านเราเลี้ยงเขาสิไล่หัว
บอเอาไปลักปุ๊บนะหมาเฮาแน่นอน
อืม
แม่
อืม
บ้านดนหนูเขาให้ไปไหม
อืม
ทำไม
ไปให้หยัง
บ้านโรงเรียนไม่ใช่เหรอ บ้านนนหนู
นนเรียง
นนดู
นนเรียง
ดู
นนเรียง
ก็หนูพูดนนนนดูเป็นอะเขาไม่ให้เข้าไป
อืม
เพราะว่ามันมีโจรเข้ามา แม่ แม่
อืม
พ่อน้องเอิญชื่อว่าป๊าป๊า
โอ๊ย
พ่อน้องควายชื่อว่าป๊าปีเขาชื่อว่าป๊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 าจ้ะมันพี่นนท์อ่ะนี่มันพ่อนนท์ฮะ
เป็นพี่นนท์แหละ
พ่อนนท์
พี่งอน
พี่นนท์เหรอ
อย่าเว้าดู๋ อย่าเว้าดู๋
แม่ พ่อนนท์เคยซื้อของเล่นฟันให้หนู พอหนูกดไปตรงนี้ใช่ไหมมันไม่งับหนู
อืม
หนูกดไป หนูกดไปเวิร์ดเล่นมันไม่งับหนูเลย
มันไม่ใช่ มันคือดินเบา
ของพี่ยังไม่มีรถบังคับ แต่แต่หนูแต่หนูเล่นดินเบาด้วย แล้วก็ขนม
นอน อืมกินข้าว
ซื้อให้เยอะแยะเลยอ้าว
กินข้าว
หืมไปอย่างนี้แซ่บ กินคำใหญ่เลยตักน้ำมาอีกตา
ยังอืมค่ะของเขา
อืม คำเล็กๆคำเล็ก
อืมจำมันอะอืมแบบอืมอืม
อืมย่อยย่อยย่อยอืมดูไป
อืม
เจ็บจังหนูอยากกินอีก
ปลามึงเบิดแล้วบ่
เหมือน
ให้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเอาไว้ให้ผู้ตกเนาะ
ขอตัวใหญ่ๆ
บ่ได้แหละ
เอา
ตัวใหญ่ให้ผู้ตกเด้อบาดนี้ให้พ่อ
เอาแล้วทำไมหนูไม่ได้ตก แม่ไม่ยอมให้หนูตกอะ
ก็เนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้เนาะ
อ้าววันหน้าก็เอาเบ็ดไปคนละหลังเลย ใครตกได้ก็ได้กิน ใครตกไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
หนูไม่อยากตก หนูอยากตก หนู
เนี่
อืม
ตกเป็นหนูก็อยากตก
ยเราเป็นคนอย่างนี้เลย
คนไหนไม่ได้ไปก็นั่งท่ากิน
นี่
คนไหนไม่ได้ไปตกก็อดกิน
อืม
นั่งทากินก็ได้
มอ
มานั่งทากินก็แล้วแต่ฉันไปปุ๊บนะ ไม่ต้องรออาหารปลา เอาตะไคร่ปักแม่งออกขึ้นมาเลย
ฉันจะเอา ฉันจะเอา ฉันจะตก
มันง่ายมาก
ฉันจะตกที่นี่
ตาแค่เอาไป
ดูนะครับดูทุกคนเขาทะเลาะ
ตา ไม่ต้องตกก็ได้แค่เอาตะข่ายใส่
ทะเลาะกันนะครับ
ตาขอข้าวอีก หนูกินทีเดียวหมดเลย ยัดเข้าไปในปากเลย
เหรอ
ใช่
อืม สุดยอดเลย
หนูเก่งไหมป้า
เก่ง
จะเอาก้อนใหญ่จะเอาก้อน
กันเล็ก
โอเค
อืม
ก้อนเล็ก
อืมพ่อกระเทือนเราแค่กูนะกันมากัดกันซะเลย
กูบ่มีหม่องว่างอะติมาสิไปตักอีก
หมดแล้วไป
อันนี้ละตัก
เอาเยอะๆเลย
ตักรอบนี้ก็เบิดพอดีละ
อืมตักมามันหมดแล้วไป
เออเยอะๆ
มานั่งรถนั่ง
นั่งเลยป่ะป้านั่งไง
อาจารย์จานใบนั้นนะมานะเออ
แม่นั่งใกล้หนูเลย ขา
อืมอืมอืม
อ่า
มากินข้าวพี่
เดี๋ยวหนูจะจิ้มน้ำซุปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเขาก็มากินหมดนั่นนี่
ตั้งได้ได้อ้าวทำไมมันไม่ออก
จูเนียร์กินหมดยากอีก
มาอ่ะอ่ะ
กินทำไม
เอาเป็นหยังคือใหญ่ไปห่างหันมันสิบ่มีหมองนั่งเด้น่ะมีอันสินั่งไกล
นั่งหมองเก่าเนี่ย
นางมองเก้า
นั่งที่เดิมนี่แหมเนี่ย
ดี
มันสินั่งไกลพอเอานั่งตรงนี้มา
ไหน
เอา
ไม่นั่งตรงนี้เหรอ
เออข้าวเหนียวยังหลายอยู่บ่ตักข้าวเจ้าบ่
อืม
ฉันขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม ฉันอยากได้สมุดกับปากกา ดินสอก็ได้ นั่นมันเรื่อง
โอ้
และอย่าเบี้ยวอีกนะ ไม่ใช่สมุดคอยนะ สมุดเฉยๆ
ฮอนแซ่บ
ปุ่มที่เพิ่มมาตรงนี้ปรึกษาหน่อย